เท่านี้เลยนะ เนี่ยเทียบให้ดูกับนิ้วโป้งครับ อึ๊บเฮ้ยโอ้โห เด้งขึ้นมาเลยอะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมไอ้หน้า เหี้ยเฮ้ยไม่ใช่กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแก้วกล้า บ้าพลัง EP นี้ผมจะมารีวิว ของใช้สำหรับเดินป่านะครับเรียกได้ว่าเป็นของใช้นะเพราะว่ามันใช้แล้วทิ้งนะครับไม่ใช่อุปกรณ์เดินป่านะการเดินป่าเนี่ยแน่นอนแหละว่าเราต้องสะพายเป้ที่มันหนักนะสำหรับป่าโหดๆนะลูกหาบเนี่ยอาจจะไม่มีเราอาจจะต้องแบกเองน้ำอาบเนี่ยก็ไม่มีนะครับโอ้ยให้พอรีวิวของก่อนนะ ผมเลยอยากจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับผมเดี๋ยวพ่อจะขังนะลูกนะ นั่งนิ่งๆ ผมเลยอยากจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแคปซูลผ้าขนหนูฮะ จริงเหรอเนี่ยมันเล็กขนาดนี้เลยอ่ะ นี่คือผ้าขนหนูนะนี่คือผ้าเช็ดตัวนะครับผมกะว่าจะใช้ตอนไปเดินป่าที่ไม่มีที่อาบน้ำที่ไม่มีห้องน้ำนะครับ เอ้ยลูกเจ้าตัวนี้ก็คือผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูผ้าอเนกประสงค์เป็นแบบแคปซูลนะผมก็สั่งซื้อมาจากแอปพลิเคชันสีส้มนั่นแหละครับในราคา ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงไหมมันจะผืนใหญ่แค่ไหน และการเช็ดตัวการอาบน้ำเนี่ยมันจะต้องใช้กี่ก้อนที่เขาให้มาเนี่ย ในกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่กี่ชิ้นเดี๋ยว ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่10ชิ้นนะเท่านี้เลยนะ เนี่ย แค่นี้ เล็กมากครับท่านผู้ชมแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเล็กมากจริงๆนะนิดเดียวเลย เทียบให้ดูกับนิ้วโป้งผมเลยครับเนี่ยเทียบให้ดูกับนิ้วโป้งครับเขาบอกว่าการจะใช้เนี่ยต้องแช่น้ำก่อนนะ เดี๋ยวลองมาแช่น้ำดูน้ำผมเตรียมมาแล้วมันต้องหยดใส่ปะวะ อุ๊บเฮ้ยโอ้โห เด้งขึ้นมาเลยอะ เดี๋ยว โอ้โหเด้งขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย แกะเลยไหมทีเนี้ย ยืดออกดิเอายืดออกแล้ว ฮะ เป็นตะข่ายนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็เป็นผ้าตะข่ายแต่ว่ายืดออกเร็วมากนะ เป็นตะข่ายนะ นี่ประมาณนี้ประมาณเท่าหน้า นะ ประมาณเท่านี้เลยนะ ผมมองว่าไม่ใช่ผ้าขนหนูนะมันไม่มีขนอะ มันไม่มีขนมันเป็นเหมือนผ้าตาข่ายที่เอาไว้ซับเหงื่อนะ เนี่ย เฮ้ยมันก็เอ้ย ก็ได้นะทำความสะอาดได้เลยอะเนี่ย นะ โอ้เนี่ย บนเขานะ ไม่มีน้ำอาบนะผมว่าเช็ดตัวนอนเลยนะผมว่านอนสบายแหละ เวลาแบบ ไปกับแฟนเนี่ยนอนด้วยกันเนี่ยโอ้โหนอนเหม็นอุดอู้นั่นแหละเช็ดตัวซะหน่อยนะผมเคยใช้ผ้าอาบน้ำนะมันก็จะมีอยู่2 step ก็คือจะมีผ้าที่มีฟองสบู่กับผ้าเปียกที่เอาไว้เช็ดแต่มันก็อันใหญ่อ่ะมันก็เพิ่มน้ำหนักไปแต่ไอตัวเนี้ยเบาแหละมันก็เบาแหละถ้าเทียบกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากทิชชู่เปียกนะมันก็เหมือนทิชชู่เปียกนั่นแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าข้อดีคือ เบามันแค่นี้ไงเวลาจะใช้ก็เติมน้ำเข้าไปนะ ผมว่านะถ้าอาบน้ำเนี่ยใช้สักประมาณ4แผ่นอะ4แผ่นเนี่ยได้พอเราใส่น้ำแล้วใช่ไหมใส่น้ำแล้วแล้วมันเปียกแล้วเราเช็ดตัวเปียกแล้วเนี่ยเอาอันใหม่เนี่ยใส่น้ำให้มันขยายแล้วก็ให้มันแห้งนะครับแล้วก็มาเช็ดตัวให้มันเป็นผ้าแห้งอีกทีหนึ่งนะตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบถึงมันจะสกปรกแล้วยังเอามาเช็ดรองเท้ามาอะไรอีกได้นะเพื่อที่จะเดินป่าต่อนะมันก็มีมาสักพักหนึ่งแหละแต่ว่าผมก็อยากลองรีวิวดูในรูปแบบของผมดูนะการจัดเป้ของผมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะจัดยากนะถ้ามีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยก็คือน่าจะเบาไปได้เยอะอะผ้าเช็ดตัวพวก ทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยผ้าอาบน้ำอะไรเงี้ยช่วยได้เยอะครับผมมาแนะนำประมาณนี้ดูนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับอีกสักหน่อยก็เข้าหน้าฝนป่าเริ่มเขียวแล้วก็เราก็น่าจะได้เริ่มเดินป่ากันนะครับผมก็มีแผนจะท่องเที่ยวเหมือนกันนะเดี๋ยวคอยดูครับผมถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนผมก็ขอร้องแล้วครับอย่ากดข้ามโฆษณาเลยนะครับดูสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าทำคลิปเพื่อที่จะไม่ต้องห่างเหินกันมากนักนะพออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kaeokla Travel ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะรีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย